แชร์แมงมีโอกาสพลิกชนะเต็งหนึ่ง
Fight night, lights bright in the city.
เต็งหนึ่งปะทะกับแชร์แมง คือผมได้ข่าวว่าคู่ชกของเต็งหนึ่งอย่างแชร์แมงเนี่ย เป็นนักสู้ข้างถนน เป็นพวก street fight ก็ได้เห็นฟอร์มตอนเขาสู้ใน street fight นะ คือในต่างประเทศมี street fight หลากหลายแบบมากเลย คือบางทีก็ต่อยกันตามสนามหญ้า บางทีก็ต่อยกันตามแบบท้องถนน บางทีก็ปูพื้น คือมีทุกแบบอะต่อยกันบน ชายหาดก็มี ต่อยกันแบบพื้นเป็นดินก็มี บางทีก็พื้นเป็นทรายก็มี แชร์แมงเป็นอีกหนึ่งคนที่ผมว่าคนนี้น่าเอาเยี่ยงอย่างนะ แล้วก็เป็นเยี่ยงอย่างของใครหลายๆคนได้ บางทีคุณอาจจะเป็นแค่นักสู้ street fight คุณอาจจะเป็นนักสู้ตามท้องถนน ไม่ได้มีสังกัด บางคนอาจจะมีความใฝ่ฝันที่จะไต่เต้าขึ้นไป แล้วก็สักวันหนึ่งจะมีโอกาสในการขึ้นเวทีในระดับที่สูงขึ้นเรื่อยๆ แต่นักสู้ street fight ที่ผมรู้จักเป็นจำนวนมากก็ภูมิใจในงานของตัวเองอยู่แล้ว เช่นในกลุ่มนคร street fight ของผมเนี่ย บางคนเป็นทหาร บางคนเป็นตำรวจ บางคนก็เป็นครู บางคนก็พนักงานบริษัทก็มี บางคนก็พนักงานเสิร์ฟ บางคนก็ทำแบกหาม บางคนก็เป็นเจ้าของกิจการตั้งแต่ขนาดเล็กไปจนถึงขนาดใหญ่ คือมีทุกแบบในกลุ่มนคร street fight อ่ะ ซึ่งหลายคนเขาภาคภูมิใจในหน้าที่การงานของตัวเองอยู่แล้ว แต่ชื่นชอบการแบบหาคู่ต่อย ชื่นชอบการฝึกซ้อม ก็เลยชอบมาให้ผมล่อเป้า บางคนก็ชอบที่จะแบบมาพบปะอะไรเงี้ย คือเวลาเจอกันหลายๆคนมันสนุกอะไรเงี้ย เพราะว่าเวลาอยู่แต่บ้านก็ติดมือถือ แต่ว่าพอมาถึงที่กลุ่มนคร street fight ก็ได้ล่อเป้ากันได้เล่นกันมันสนุก บางคนเงินเดือน เยอะมากอยู่แล้ว เขาจึงไม่ได้มีความใฝ่ฝันอยากเป็น นักมวยอาชีพ หรือว่า เวทีมาตรฐานเวทีที่แบบดีขึ้นไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยบางคนเขาไม่ได้มีความใฝ่ฝันตรงนั้น เขาแค่ชื่นชอบการชกต่อย แต่ว่ารู้สึกว่ามันต้องชกต่อยให้ถูกที่ไง คืออันนี้เรามาเพื่อลงนวมกัน มาเพื่อฝึกฝนเรียกเหงื่อเติมพลังให้กับตัวเองแล้วกลับไปมุ่งมั่นกับงานของตัวเองต่อวกกลับมาที่เรื่องของแชร์แมงคู่ชกของเต็งหนึ่ง คนนี้ต่อยใน street fight แล้ว หลังจากที่มาที่ไทยก็ มาอยู่ค่ายมวยแล้วก็เริ่มขึ้นชกตามเวทีต่างๆเนาะถือว่า รูปร่าง เอาเรื่องนะด้วยความสูง 190 ด้วย คือมีหลายคอมเมนต์ก็กังวลว่า วันเขาส่งแชร์แมงมาเจอกับเต็งหนึ่งเนี่ยมันโหดเกินไปไหม เพราะเต็งหนึ่งเนี่ยไม่ใช่ธรรมดา คือเอาจริงๆระดับเต็งหนึ่งมันต้องเจอแบบเมนชิคอฟมันต้องเจอระดับแบบเรเกียนอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่ผมดูแชร์แมงนะ ผมว่าอาจจะไม่ง่ายก็ได้นะ นักสู้ street fight โดยมากแล้วจะสู้กับคนหลากหลาย บางคนน้ำหนักแค่ 60อะแต่บางทีก็ต้องลงนวมกับคน 65บางคนลงนวมกับคนน้ำหนัก 70 บางคน 80 อะไรเงี้ยคือมันต้องลงกันหมดอะแล้วพวก street fight จะไม่เหมือนตามค่ายมวย street fight จะคาดเดาไม่ถูกว่าคู่ต่อสู้จะออกอะไร คือ pattern ในการซ้อมของตามค่ายมวยวิธีออกหมัดอะไรมันจะมีความคล้ายกันอยู่ แต่ว่าใน street fight เนี่ย บางคนก็ต่อยมั่ว แต่การต่อยมั่วนะมันรับมือยากนะ บางคนก็เดินอย่างเดียวเลย บางคนก็ถอยอย่างเดียวเลย มันมีทุกแบบ บางคนก็หมัดหนักโดยธรรมชาติโดยที่ไม่รู้เขาเอาพลังมาจากไหน บางคนเป็นนักกล้าม บางคนนักวิ่ง บางคนนักบาส บางคนนักบอล เพราะฉะนั้น มันเจออะไรที่คาดไม่ถึงก็บ่อย แล้วใครที่อยู่ใน street fight จะรู้ว่าบางคนหมัดหนักกว่านักมวยด้วยซ้ำไป เนื่องด้วยสาเหตุอะไร อันนี้ต้องไปศึกษากันอีกทีหนึ่ง แต่ว่าบางคนเล่นแต่ฟิตเนสอย่างเดียวอะแต่พอมาต่อยต่อยโคตรหนักเลย เพราะฉะนั้นบางที แชร์แมงอาจจะเป็นพวกที่คาดเดายากก็ได้ คือบางคนอาจจะถึงขั้นโยงแชร์แมงว่าอยู่ในระดับที่เต็งหนึ่งเคยชนะเป็นประจำหรือเปล่า ผมคิดว่า แชร์แมงมีโอกาสนะ แต่โอกาสจะมาทางฝั่งเต็งหนึ่งมากกว่า แต่ถามว่ากินหมูหรือเปล่ากับแชร์แมงเนี่ย ผมคิดว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้ ถ้าเต็งหนึ่งประมาท ผมว่าก็มีโอกาสแบบเสียท่าได้เหมือนกัน แต่ถ้าเกิดเต็งหนึ่งมาดีๆหน่อย เก็บประสบการณ์ครั้งที่แล้วตอนเจอเมนจิคอฟมาระมัดระวังตัวให้มากขึ้น ผมคิดว่ายังไงก็น่าจะเป็นเต็งหนึ่งนะ ใครที่พอจะรู้ข้อมูลของแชร์แมงมากกว่าผมก็ลอง พิมพ์ดูแล้วกันว่าคุณคิดยังไง เพราะว่า ผมก็ดูของเขาไม่กี่คลิปเอง คือไม่ได้ดูแบบประวัติของเขาทั้งหมดว่าเขาเจอคนนี้เป็นยังไง เจอคนนั้นเป็นยังไง คือไม่ได้ดูเยอะขนาดนั้นนะ เพราะฉะนั้นก็บอกได้ไม่เต็มปากว่าเขาจะโค่นเต็งหนึ่งเลยหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ พูดอย่างนั้นไม่ได้เพราะว่าดูเขาอาจจะข้อมูลน้อยไปนิดนึง แต่ผมบอกได้แค่นักสู้ street fight ไม่ใช่หมูแน่นอน และเต็งหนึ่งต้องระวังให้ดีด้วย